สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นะครับ มาฟังไลฟ์สดกันนะครับ เรื่องบ่อปลาของเรานะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง กรองกายภาพนะครับ กรองกายภาพก็คือระบบกรองของเราในช่องแรกหรือขั้นตอนแรกๆครับ เราก็เรียกกันว่ากายภาพ มาดูกันว่าวันนี้ จะมาเจาะลึกกันนะว่ากายภาพของเราเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร แล้วก็ใช้อะไรดีที่มันเหมาะกับนิสัยของเรา แล้วก็ความสะดวกสบายของเรา ความถนัดของเราแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยๆคุยกันนะทีละเรื่องทีละเรื่องทีละตัวกันเลย เพราะว่าระบบกรองกายภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นด่านแรกของระบบกรองของทุกบ้านที่จะต้องใส่ใจให้มากนะครับอันนี้มาคุยกันเรื่องนี้นะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนิดนึงนะครับดูนิดนึง เดี๋ยวถ้าใครโทรเข้ามาตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวขอให้ไลฟ์สดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรับสายแล้วก็เดี๋ยวคุยกันนะครับ ทักไลน์กันไว้ก่อนก็ได้ครับทักไลน์เอาไว้แล้วก็ inbox เข้ามาก็ได้ถ้าจะถามอะไรระหว่างไลฟ์สดนะเดี๋ยวก็เอามาอ่านตอบกันให้ฟังนะครับ ใครอยู่กับผมแล้วบ้างสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็เข้ามาฟังกันเนาะจะได้เอาไปทำนู่นทำนี่กับบ่อเรา บ่อเราก็มีจังหวะมีโอกาสก็ modify ซะหน่อยนะใช้อุปกรณ์ ใหม่ๆ ใช้อุปกรณ์ใหม่ๆที่มันเอื้อต่อความสะดวกสบายเราต้องเน้นเรื่องนี้แหละเรื่องอุปกรณ์กรองเนี่ยเราต้องเน้นเรื่องความสะดวกสบายที่สุดถ้ามันทำแล้วมันยุ่งยาก มันไม่เหมาะกับเราไม่ทำแล้วขี้เกียจทำอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นบ่อที่สกปรกพอสกปรกปุ๊บก็ลามไปที่ตัวปลาปลาก็จะป่วยแล้วก็ตายง่ายๆเลยครับ ก็ คงเอาไว้นะคงระบบกรองของเราเอาไว้ให้มันดีที่สุดดูแลง่ายที่สุดเพราะว่าถ้าดูแลง่ายเราจะมีกำลังใจในการเอาไปเข้าไปดูแลเขานะไปล้างทำความสะอาดเพราะมันพอมันง่ายแล้วเราก็จะทำได้บ่อยๆทำยิ่งบ่อยยิ่งดีนะครับตอนนี้เราก็คุยแค่เรื่องเดียวนะเรื่องกายภาพนะครับ คือระบบกรองก็จะมี2ส่วนใช่ไหม กายภาพกับชีวภาพ กายภาพเป็นเรื่องแรกเลยที่จะต้องเข้าใจแล้วก็เลือกซื้ออุปกรณ์ที่ถูกต้องซื้อผิดซื้อถูกก็เสียเวลาเสียสตังค์เนาะเอาให้มัน เหมาะกับเรา ครับใครเข้ามาก็ฝากทักทายกันหน่อยนะครับผมจะเช็คเรื่องเสียงเรื่องภาพนิดนึงจะได้คุยกันต่อ ปกติก็จะไลฟ์ช่วงเช้าของวันทำงานวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ สักหน่อยนึงนะพอดีมีเวลาว่างยังไม่ได้ออกไปไหนก็มาคุยกันก่อนใครตื่นสายก็เปิดมาเจอผมก็มาคุยกัน แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนไอเดียกันความ ที่เราทำอะไรมาใช้อุปกรณ์อะไรแล้วมัน เจอข้อดีเจอข้อด้อยอะไรก็มาบอกกันได้นะครับแต่จะได้มาแชร์กันที่นี่เป็นเพจที่เอาไว้แชร์ความรู้กันอยู่แล้วเนาะ ถ้ารู้ว่าอุปกรณ์อันนี้มีข้อดีอะไรเราจะได้เลือกซื้อได้ถูกอันนี้ ยากไปไม่เหมาะกับเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้เรื่องกายภาพโอเคเราค่อยๆไปทีละนิดนะก็ ช้าๆหน่อยพูดเร็วเยอะแล้วมันเหนื่อย <laughs> ค่อยๆไปแล้วกันเอาตัวแรกก่อนนะตัวแรกที่เราจะมาทำเรื่องกายภาพก็จะเป็นประเภทวัสดุกลุ่มก้อนหนักๆพวก ปะการังเปลือกหอยหินภูเขาไฟอะไรพวกนี้ถ้าใครเอามาใช้ในเรื่อง ระบบกายภาพในขั้นตอนกายภาพเพื่อเอามาดักตะกอนเพื่อเอามา เบรกขี้ปลาไม่ให้มันไหลเข้ามาที่ระบบกรองช่องอื่นๆเนี่ยอันนี้ถือว่าข่าวร้ายเลยนะ <laughs> ใครใช้อันนี้ก็ปวดหัวที่สุด เพราะว่ามันมีน้ำหนักมากแล้วก็ความสามารถในการดักตะกอนนี้น้อยที่สุด นะ อันนี้ก็เราก็เอามาคุยกันบ่อยๆว่า พวกหินหอยปะการังอะไรพวกนี้ความสามารถมันน้อยมากแต่ว่ามันเป็นยุคเก่าที่สมัยก่อน เราไม่มีอะไรให้ซื้อก็เลยต้องใช้พวกนั้นกันก็กลายเป็นของติดปากมา ยาวนานจนกลายเป็นเหมือนอุปกรณ์มาตรฐานที่จำเป็นจะต้องมีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรให้เราซื้อเหมือนวันนี้ก็เลยต้องไปหาของธรรมชาติมาเทๆใส่ๆเข้าไปนะครับ คราวนี้ ข้อด้อยเอาข้อด้อยมาคุยกันมา แฉนะคือพวกนี้ มันจะมีซอกคือจุดประสงค์ถ้าเรามาทำกายภาพเนี่ยเราก็อาศัยซอกหลืบของมันใช่ไหมฮะสุมๆเข้าไปเนี่ยมีซอกตรงไหนก็ตรงนั้นก็คือที่ที่ปลาจะต้องเข้าไปอุดติดเพื่อเก็บเอาไว้ ลองดูถ้าเกิดเทไปเนี่ยตัวซอกหลืบของแต่ละเม็ดแต่ละก้อนของวัสดุ ที่เราคุยกันเนี่ย มันจะมีน้อยมากถูกไหมครับมันจะมีซอกเล็กๆเท่านั้นเพราะที่ปลามันเข้าไปซุกอุดติดอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกแป๊บเดียวมันก็เต็มพอเต็มปุ๊บมันก็ไม่เก็บแล้วพอมันไม่เก็บแล้วปุ๊บมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะมันก็ ของขี้ปลาที่มาใหม่เข้ามาปุ๊บมันก็ทะลักออกไป เข้ามาทะลักออกไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้ว ถ้าเราไม่ โกยขึ้นมาล้างมันก็ไม่เกิดประโยชน์เลยและแถมยังเกิดโทษเพราะว่ามันจะเกิด ของเสียเกิดขึ้นหมักหมมแปรสภาพเป็นแอมโมเนียได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวร้ายของใครที่ยังใช้อุปกรณ์กลุ่มนี้อยู่นะ ที่ใช้กันอยู่คงจะเป็นเรื่องเดียวคือราคาเพราะว่ามันไม่ค่อยแพงอ่ะหาซื้อง่ายๆก็คิดว่าเป็นของที่คุ้นหน้าคุ้นตารุ่นเก่าๆก็ใช้กันโอเคมันน่าจะเป็นของที่ไว้ใจได้อะไรเงี้ยก็มีแค่นั้นเลยนะครับงั้นถ้าเกิดเอาออกมาเนี่ยก็เราก็ได้ modify สัก ใครใช้กลุ่มนี้ ก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ก็คือ บ่อสกปรกปลาป่วยง่ายน้ำหมักหมม แล้วก็ทรมานในการล้างใช่ไหมใครใช้อยู่ก็ ยกมือขึ้นซะดีๆเคยใช้ทุกคนแหละ ผม ไม่คิดว่าใครไม่เคยผ่านพวกนี้นะต้องโดนทุกคนนะฮะ คือ นึกถึงบ่อปลาโอเคเราก็ไปนึกถึงปะการังไปนึกถึงหอยเป็นอันดับแรกถ้าไม่เคยเข้าไปศึกษาใน วัสดุของทุกวันนี้นะยังไงก็ต้องโดนทุกคนแหละผมก็ต้องโดนมาก่อนเหมือนกันลองใช้ดูว่า ยังไงอ่ะเพราะว่ารุ่นเก่าๆเอาใช้กันก็ต้องใช้ด้วยนะแต่ว่า ถ้าใครจะเข้าทางลัดก็ไม่ต้องเสียเวลา ไปของใหม่เลยนะไปของใหม่ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงอะไรแล้วก็ใช้ง่ายกว่าด้วยคุณสมบัติมันดีกว่านะ เราก็ดูว่า ไอ้แบบนี้เราจะใช้มันไปทำไมใช่ไหมครับโอเคเอาออกไป ขยับมานิดนึงถัดไปนะ <laughs> อันนี้กวาดตกโต๊ะไปก่อนต่อไปมาเลย ที่เอามาใช้เก็บตะกอนถ้าสมมติโอเคเราพูดถึงพวกกลุ่มเส้นใยเส้นใยก็ประเภท เศษอวนเก่านะอวนเก่าๆที่เป็นของใช้แล้วนะเอามาตัดเอามาอะไรเงี้ยทำความสะอาดแล้วเอาไปสุมเข้าไปใส่ในช่องกรองอันนี้คือเส้นใยนะครับต่อไปก็เป็นพวก JFM สมัยก่อนก็เรียก Japan Filter Mat นะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องเรียกอย่างนั้นแล้ว <laughs> เรียกใยหยาบอะไรนี้ก็แล้วแต่เพราะมันก็ไม่ใช่ Japan แล้ว อันนี้ก็เป็นเส้นใยอยู่เหมือนกันผู้คนก็เห็นแหละเป็นใยสีฟ้านะครับ แล้วก็ประเภท บางคนก็ไปเอาสแลนที่เอามาคลุมบังแดดพวกนี้หาซื้อง่ายตามข้างทางร้านวัสดุก่อสร้างก็ซื้อมาขยำขยำแล้วยัดเข้าไปนะอันนี้ก็ อนุมานว่าเป็นพวกเส้นใยเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเส้นๆครับ แล้วก็เป็นแค่ใยกรองที่ทำเหมือนสกอตไบรท์ <laughs> เห็นใช่ไหมร้านตามร้านตู้ปลาอะไรเงี้ยก็จะเห็นเขาแขวนใส่ถุงขายก็ซื้อมาอันนี้ก็เป็นกลุ่มถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วกัน คราวนี้ มาดูข้อดีข้อด้อยนะเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วนะเรื่องพวกหินพวกหอยอะไรเงี้ยผ่านไปแล้วนี่เป็นพวกเส้นใย เส้นใยเนี่ยก็ ลองดูนะลองดูว่า ซอกหลืบของเส้นใยที่ขี้ปลาจะทะลุเข้าไปติดได้เนี่ย ยิ่งน้อยเข้าไปอีกใช่ไหมครับเพราะเส้นใยมันเขาผลิตมาแบบละเอียดยิบ มีความอัดแน่น นั้นขี้ปลาที่เข้าไปติดในนี้ติดยากมากมันจะเข้ายากพวกขี้ปลาชิ้นใหญ่หมดสิทธิ์ก็ได้เฉพาะฝุ่นผงเล็กๆเข้าไป ไหลตามน้ำเข้าไปนะครับมันก็จะอุดติดอยู่ในนั้น พออุดติดอยู่ในนั้นปุ๊บ เก็บได้ก็จริงแต่มันเอาออกไม่ได้ ถูกไหมครับมันออกมาเอาออกยังไงต้องใช้วิธีการฉีดน้ำด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเท่านั้นฉีดอัดเข้าไป พอเราทำแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือขี้ปลาโอเคหลุดออกไปแต่ การยึดติดแน่นของวัสดุพวกนี้เขาทำมาด้วยใช้กาวในการยึดติด กาวก็จะหลุดเพราะฉะนั้นก็เละเสื่อมสภาพไปยิ่งล้างยิ่งพังยิ่งล้างยิ่งพังเพราะฉะนั้นก็หมดอายุเร็วมาก ข้อเสียก็คือตรงนี้ก็คือเก็บขี้ปลายากและ เสียหายง่ายนะครับต่อให้เป็น filter mat เกรด A นะครับ ถ้าเราขยันล้างเท่าไหร่มันก็ยิ่งพังเท่านั้น แต่มันก็มีข้อจำกัดว่าไม่ล้างก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นก็มี ข้อด้อยเยอะเกินไปใช่ไหมข้อเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่ใช้โอเคเราเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปอันนี้ลองให้ดูนะ ข้อดีก็คือ อ๋อไม่ใช่ดิข้อด้อยก็คือขี้ปลาเนี่ยเข้าไปอุดในนั้นยากมาก แล้วล้างทำความสะอาดยากนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสมมติเราพูดถึง เมื่อกี้ผมโฟกัสไปที่ filter mat นะพวกใยหยาพวกนี้ คราวนี้เรามาดูพวกอวนบ้างเศษอวนที่เรามาเป็นชิ้นๆที่มาเป็นชิ้นๆเนี่ย เวลาเราออกเอาขึ้นมาล้างเราก็หยิบขึ้นมาเป็นชิ้นแล้วก็ฉีดน้ำล้างถูกไหมเหมือนนึกซะว่ามันเป็นผืนผ้าถ้าใครยังไม่เคยใช้นะเป็นผืนผ้าโยนลงไปก็ต้องหยิบมาเป็นชิ้นแล้วก็ฉีดล้าง ตากแดดฉีดล้างตากแดดแขวนแขวนแขวนไว้เต็มราวบางคนก็ไปพาดตามประตูบ้านประตูรั้วอะไรเงี้ยเต็มไปหมดทุกๆเสาร์อาทิตย์จะเห็นใครเลี้ยงปลาจะเห็นพวก มีการล้างตากพวกนี้ ไม่สนุกอยากบอกได้เลยว่าไม่สนุกมากตอนฉีดล้างก็เละเทะกระเด็นกระดอนขี้ปลาเลอะเต็มตัวคนฉีดหมด ในบ่อก็สกปรกมากเพราะว่าเวลาพวกนี้อยู่ในช่องกรองเนี่ย มันจะหมักมากเลยฮะหมักหมมสุดๆขี้ปลาอยู่ในนั้นอัดแน่นจนเหม็นไปหมดลองสังเกตดู หรือออกมาเมื่อไหร่เนี่ยน้ำในนั้นเนี่ย ดำดำสนิทแถมผนังบ่อปูนของห้องนะฮะก็จะเป็นผนังจะกลายเป็นสีดำเพราะมันจะเกิดจุลินทรีย์ชนิด ที่ไม่ต้องการอากาศจะไปอยู่ในนั้นเพราะพวกนี้มันจะต้องสร้างสภาวะของเขาอยู่มันกลายเป็นบ่อสกปรกมากเลยเหม็นมาก เหมือนประเภทที่อยู่ตามคลองน้ำเสียประเภทจุลินทรีย์ประเภท กลุ่มพวกนั้นนะกลุ่มพวกนั้นแหละแล้วมาอยู่ในบ่อปลาเรายอมที่ไหนนะอย่ายอมนะ คือวัสดุกลุ่มนี้มันจะเอื้อให้เกิดการหมักหมมพอๆกับพวกปะการังพวกหินภูเขาไฟพวกเปลือกหอยเหมือนกันนะมันจะเอื้อมากเลยมันก็ลองพิจารณาดูว่าจะใช้หรือไม่ใช้ข้อด้อย ข้อเสียเยอะขนาดนี้จะใช้หรือไม่ใช้ลองพิจารณาเองนะครับ คราวนี้ ปัดตกโต๊ะอีกตัวหนึ่งตัวต่อไป ผมจะให้ดูวิวัฒนาการแล้วนะก็คือก่อนหน้านี้มันเป็นของที่หาได้ตาม ใกล้มือของธรรมชาติแล้วก็ของที่หาซื้อใกล้มือที่เป็นของเก่าของใช้แล้วใช่ไหมฮะ ต่อมาเป็นประเภทพลาสติกนะ พวกใยหยาบเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดกันเรื่อง JFM เนี่ยอันนี้เป็นของใหม่นะเป็นของพัฒนาขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมจะชี้ให้ดูว่ามันมีข้อด้อย อะไรนะครับก็จะได้เอาไปตัดสินใจเองว่า ซื้อหรือไม่ซื้อนะครับตัวต่อไปเป็นตัว Cross Flow Media นะครับผมก้าวข้ามยุคมาเลยเป็น Cross Flow Media Cross Flow Media เนี่ยเขา มันเป็นพลาสติกประกอบขึ้นมาเหมือนรังผึ้ง จุดประสงค์ของตัวเลยเนี่ย คือเอามาใช้นอกวงการเรานอกวงการบ่อปลาคาร์ฟกันมาก่อนครับแต่ว่าเราหยิบมาใช้มา เอาหลักการมาใช้ในบ่อปลา ตัว Cross Flow เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้น้ำเกิดการตกตะกอน นะครับก็คือ เมื่อเวลาใช้งานในช่องเนี่ย น้ำไหลเข้าไปเนี่ยเราบังคับให้น้ำเข้าข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นแนวดิ่ง นั้นที่คำว่าตกตะกอนเนี่ยเวลาน้ำขึ้นแนวดิ่ง ขี้ปลามันจะไม่ขึ้นนะ มันจะขึ้นมาเฉพาะน้ำขี้ปลาจะขึ้นไม่ได้ด้วยคุณสมบัติที่เขาออกแบบไว้เนี่ยขี้ปลามันจะนอนก้นอยู่ข้างล่างมันก็ตรงประเด็นตรงตัวเลยว่าตัวตกตะกอนนั้นขี้ปลาจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ภายในก้อนคอสโฟเนี่ย จะมีขี้ปลาไปอุดอยู่ในนั้นนะน้อยมาก เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เราไม่จำเป็นต้องออกมาล้างมากจนเกินไปคือแทบจะไม่จำเป็นเลยก็ได้พอขี้ปลาอุดอยู่นั้นน้อย เราก็ไม่มีประเด็นที่เราต้องไปล้างมันเพราะมันไม่มีขี้ปลา แต่บางคนอาจจะคุ้นเคยว่ามีของวัสดุอยู่ในกองต้องออกมาล้างสิ ไม่จำเป็นคือที่คอสโฟใช้ถูกเนี่ยไม่ต้องออกมาล้าง เราดูดตะกอนที่อยู่ใต้คอสโฟ ออกไปได้เลยนะครับใช้ท่อชักน้ำใช้ไดโวดูดน้ำจากข้างล่างที่มันมีตะกอนนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยออกไปทิ้ง แค่นั้นเหลือเฟือสบายๆแล้วเราก็ใช้วิธี backwash น้ำเอาก็ได้น้ำดันจากบนลงล่างย้อนสอนลงไป ในตอนที่เราล้างกองครับเราก็ย้อนสอนน้ำลงไปมันก็ผลักดัน อีกส่วนหนึ่งที่มันคาอยู่ในก้อนคอสโฟเนี่ยผลักดันอีกส่วนหนึ่งทะลุ ไหลๆลงไปแล้วก็ดูดทิ้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นสำคัญใช่ไหมเวลาดีไซน์ระบบบ่อกรองเนี่ยเราต้องดีไซน์ให้เรา ทำการล้างทุกอย่างได้ง่ายโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาอุปกรณ์ออกมาล้าง ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าใครจะทำบ่อนะสิ่งแรกเลยผมต้องเน้นเลยว่าต้องออกแบบก่อน <laughs> ต้องออกแบบระบบกรองให้เรา ทำงานสะดวกล้างสะดวกเรียงอุปกรณ์ได้ง่ายไม่ติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยก็คือออกแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ทุกวงการนะทุกวงการไม่ว่าเราจะทำอะไรมันต้องออกแบบก่อนที่ลงมือทำไปแก้ไปไม่สนุกอยู่แล้วไม่สนุกไม่แล้วมันก็จะห่วยมากด้วย ออกแบบก่อน <coughs> ออกแบบคือ ถ้าใครออกแบบไม่เป็นนะส่งมาเดี๋ยวผมจัดการให้หรือเข้ามาเรียนในคอร์สก็ได้ผมในคอร์สผมสอนออกแบบให้อยู่แล้วก็ออกแบบเองทำเองสนุกดี ถ้าใครมีเวลานะก็มาเรียนแล้วก็ไปออกแบบใช้เองเลยสบายๆก็ไม่ต้องพึ่งพาช่าง ช่างเราก็แค่จ้างมาทำตามคำสั่งเราพอไม่ต้องพึ่ง โน้ตฮาวหรือวิธีการที่ช่างเขาจะเนรมิตให้เราซึ่งผิดผิดถูกถูกเราไม่คาดหวังไม่ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเรา ออกแบบเป็น เราได้ระแบบที่เราต้องการล้วนๆช่างทำตามเท่านั้นทำตามคำสั่งเท่านั้นก็จบ โอเค ตัวนี้นะ Cos 4 Media ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปในกลุ่มอันนี้เรา เห็นในนี้ใช่ไหมเรื่องวันนี้เราพูดแค่เรื่องนี้นะเรื่องกายภาพนะครับเรื่องอื่นเรายังไม่พูดนะมันจะเยอะแล้วมันก็จะเวียนหัวรู้เยอะในรอบเดียวมันเวียนหัวเอาเรื่องกายภาพตัวต่อไปกายภาพที่ใช้งานดีมากนะวันนี้แล้วแบบฮิตมากเลยในการเอาไปแก้ไขปรับปรุงบ่อ ก็คือ Fix Bed Fix Bed นะอยากรู้ก็ search เข้าดู หรือไม่ก็ถามเข้ามาทาง Line แอดผมก็ได้ Fix Bed ก็คือเราจะเอา media ที่ชื่อ B3 รุ่นคลาสสิกนี่แหละเทเข้าไปเลยมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับวันนี้ไม่ได้หยิบติดมาด้วย เป็นเม็ดเล็กๆประมาณนี้ปลายนิ้วก้อยเล็กๆนะครับเป็นเม็ดพลาสติกน้ำหนักเบา เทเข้าไปในช่องกรองที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยนะเราต้อง กลับมาพูดเรื่องออกแบบถูกไหมครับเราต้องออกแบบเพื่อที่จะให้ช่อง Fix Bed เนี่ยทำงานได้ถูกหลักการก็คือหลังจากเราเทเข้าไปแล้วเนี่ยในปริมาณที่ถูกต้องคำนวณได้ถูกต้องแล้วเนี่ย ไม่เยอะไปนะแล้วก็ไม่น้อยไป ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำหน้าที่ กายภาพอีกหนึ่งตัวที่ดีมากล้างง่าย สังเกตว่าของใหม่จะเป็นอะไรใช่ไหมเป็นอะไรรู้ไหมเป็นของน้ำหนักเบาคอสโฟมเองก็เบามากอยากจะล้างมันก็เบามือเบาแรง แล้วก็ไม่เลอะเทอะ Fix Bed ก็เหมือนกัน เวลาล้างจะล้างแบบไหนล่ะเราจะ โกยขึ้นมาใส่กระมังข้างนอกล้างแล้วเทลงไปใหม่ก็ได้อันนี้ก็ออกแรงเยอะขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าอย่าลืมว่าพวกนี้เป็นพลาสติกเบาอยู่แล้วเราจะโกยขึ้นมาเท่าไหร่มันก็ไม่หนักหนาสาหัสอะไรเอามาล้างล้างแล้วเทลงไปใหม่ แต่ถ้าให้สะดวกยิ่งขึ้นเราก็ทำเหมือนคอสโฟแหละดีไซน์ช่องข้างล่างเพื่อดูดเฉพาะตะกอนที่เราจะทำให้มันตกนอนก้นข้างล่างลงไป ปกติแล้วไอ้ fixed bed เนี่ยมันจะเป็น media ตัว B3 นี่แหละเวลาเทไปมันจะลอยขึ้นผิวน้ำมันจะลอยที่ระดับผิวน้ำมันขี้ปลาก็มันก็ไปติดอยู่ภายในตัวมันที่มัน เกาะกลุ่มกันอยู่เยอะครับ ถ้าเราจะล้างมันเราก็สะบัดใช้วิธีสะบัดด้วยลมนะใช้ลมตีลมส่งขึ้นไปตีแรงๆเพื่อปั่นให้มันแตกตัวให้มันกระจายกระจายแล้วขี้ปลาที่มันเคย ที่มันปกติมันจะซุกติดอยู่ในระหว่างซอกระหว่างเม็ดต่อเม็ดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแล้วมันก็จะ ตกนอนก้นลงมาข้างล่างคราวนี้ก็ดูดออก2ตัวเนี่ยเห็นนะการ จัดการมันจะง่ายก็คือทำให้มันตกตะกอนข้างล่างแล้วก็ดูดจากข้างล่างไปมีเดียจะอยู่ที่เดิมไม่ต้องออกมาครับ2ตัวนะอันนี้ตัวที่ลองดูว่าคือเวลาเราเลือก วิธีที่เราทำระบบกรองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เราสามารถทำเลยทำทุกอย่างก็ได้แล้วแต่ พื้นที่ที่เราอำนวยนะครับ พื้นที่ที่อำนวยยิ่งมีพื้นที่มากเราก็เพิ่มช่องขึ้นมาเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีทำให้ระบบน้ำเราดีขึ้นนะครับ ตัวอีกอันนึงนะ ที่ ใช้ดีอีกตัวหนึ่งมากๆก็คือตัวสกรีนโปรนี่ก็ยังอยู่ในกลุ่มกายภาพนะครับสกรีนโปรนี่เป็นแผงสแตนเลสความละเอียดสูงเอามาขวางทางน้ำไว้ด้วยดีไซน์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะฮะ ก็ทำได้หลายวิธีแต่ว่าวิธีที่ผมออกแบบไว้ก็คือเอามาตั้งเอียงคว่ำหน้าลงนิดนึงเพื่อขวางทางน้ำไว้ เวลาน้ำวิ่งผ่านเนี่ย ขี้ปลามันจะไปด้วยไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ย มันมีความละเอียดสูงวันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาโชว์ไม่เป็นไรกลับมาพูดเฉยๆนะ พอมันเป็นแผงสแตนเลสที่มีความละเอียดสูงเนี่ย ขี้ปลามันจะไปไม่ได้มันจะทะลุไปได้เฉพาะน้ำมันก็คือเรียกว่ากายภาพใช่ไหม แต่เราจะมีเทคนิคเรื่องการเติมอากาศหน้าแผงสกินโปรเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บก็จะเห็นนะ เราจะเติมอากาศเพื่อตีให้ตะกอนที่มันจะเข้ามาติดหน้าแผง ปลิวออกนะปลิวออกเรื่อยๆมันก็เราก็จะยืดอายุการอุดตันของแผ่นได้นานซึ่งแผ่นนี้ก็ฉีดล้างได้ง่ายกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะไม่คือ3ตัวเนี่ยคอสโฟ B3 Classic Screen Pro เนี่ยไม่ใช่ของใช้แล้วทิ้งและไม่ใช่ของที่ใช้แล้วอายุสั้นด้วยว่าอย่าง Screen Pro นี่อยู่กันเป็น ตลอดมันเป็นสแตนเลสไม่มีเสื่อมสภาพ B3 Classic ก็ว่ากันเป็น10ปีก็เป็นพลาสติกเนื้อเหนียวไม่มีย่อยสลายแบบเร็วๆอยู่แล้วไม่มีเปื่อยง่ายนั่นก็อยู่ใส่เข้าไปก็อยู่แค่ตรงนั้นเลยไม่ไปไหนคอสโฟอาจจะมีหลุดบ้างเป็นชิ้นๆบ้างเวลา กาวที่เขาประกอบมันเริ่มเสื่อมสภาพนะก็ซื้อเปลี่ยนราคามันถูกมากก็เปลี่ยนได้ตามอายุ2ปี3ปีอะไรเงี้ยถ้ามันหลุดเร็วก็เปลี่ยนเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ 3ตัวนะกายภาพที่น่าใช้ นะครับที่น่าใช้และใช้ได้ดี ถ้าอะไรที่ก่อนหน้าที่เป็นเรื่องของตกยุคแล้วลองพิจารณาดู ว่าจะใช้ต่อไหม ลองดูว่า ทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือว่าอะไรก็ตามที่ถึงคิวจะต้องล้างบ่อแล้วต้องเสียเวลาไปประมาณเต็มวันทั้งเต็ม2วัน เช้าล้างเสร็จเที่ยงบ่ายนั่งรอเติมน้ำ วันถัดมาแล้วมาวัดดวงกันว่าน้ำจะกลับมาล่มหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยลองดูมันไม่สนุกมากนะครับถ้าเลี้ยงปลาแล้วต้องมาเสียเวลาขนาดนั้นเพราะลองดูนะ คนเลี้ยงปลาวันนี้บ่อพูดถึงบ่อใหม่นะครับที่สร้างใหม่ๆอ่ะปี2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่มีเหตุไม่มี กิจวัตรเสาร์อาทิตย์เป็นแบบนั้นอีกเลยนะครับไม่มีนะยกเว้น คนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการทำระบบกรองยังคงต้องทำแบบนั้นเสาร์อาทิตย์ก็มาล้างบ่อ ครับเพื่อ <laughs> เอาอวนมาฉีดขี้ปลาทิ้ง แล้วก็รอให้มันสะอาดแล้วก็ใส่ใหม่เติมน้ำอะไรเงี้ย หินก็เหมือนกันโกยขึ้นมามือแหกเพราะว่าเวลาใส่เขาต้องใส่ในถุงตะข่ายใช่ไหมถุงตะข่ายก็เป็นไนล่อนคมๆหยิบมาก็นิ้ว เปิดเปิงหมดก็หยิบมาฉีดฉีดมันไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้ว คุณสมบัติมันก็ไม่ดี ไม่รู้จะใช้ทำไมถ้ารู้แล้วพิจารณาอย่างละเอียดนะว่า เทียบกับราคาที่อาจจะถูกแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันน้อยมาก และข้อเสียเยอะเนี่ยลองดูนะผมอยากจะให้คิดตรงนี้คือไม่ใช่หรอกผมก็ใช้มาหมดแล้วล่ะ เปลือกหอยก็ใช้ หินภูเขาไฟก็ซื้อมาใช้อวนเก่าๆก็ซื้อมาใช้หมดแล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วลองดูมาหมดแล้วซึ่ง พอถึงวันนี้มันย้อนไปดูเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่า ทำไมไม่มีของที่ขายวันนี้ ให้เราเลือกซื้อตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว <laughs> เอาวันนี้ใครอยากจะสร้างบ่อเนี่ยก็ เรื่องแรกออกแบบก่อนออกแบบให้ดีเพราะฉะนั้นออกแบบเนี่ยเราต้องรู้ว่าออกแบบมาเพื่อวัสดุอะไรเพราะวัสดุแต่ละตัวเนี่ย ใช้ไม่เหมือนกันนะครับจัดเรียงอะไรไม่เหมือนกันมันก็ออกแบบเพื่อเอื้อต่อการใช้วัสดุ วิธีใหม่นะครับ ถ้า ใครเจอใครรู้จักลูกศิษย์ที่เรียนกับผมไปแล้วเนี่ยก็ให้เขาออกแบบให้แล้วก็ให้เขาสร้างให้ด้วยเลย แต่ถ้าใคร ไม่รู้จักก็ทักมาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากเรียนเลยก็ได้เข้ามาเรียนในคอร์สเนี่ยก็เอาไปเรียนรู้ทำเองเป็น เข้าใจอุปกรณ์เองเป็นอย่างนี้ดีที่สุดเพราะเวลาเราจะอัปเกรดให้มันดีขึ้นไปอีกในวันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้ทำตามใจชอบได้เลยไม่ต้องเป็นต้อง ถามใครใคร consult มายังไงแล้วถ้าไม่ถูกใจเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้เองอย่างเงี้ยก็ แนะนำว่าถ้าเกิดเข้าใจเรื่องการออกแบบให้มันแมทกับวัสดุ ทุกๆชนิดนะ ก็จะดีที่สุด แล้วเราจะได้ของที่เราต้องการ 100% ครับ กายภาพก็เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจครับเรื่องระบบกายภาพเป็นเรื่องแรกเลยที่บ่อกรองต้องไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาดเรื่องนี้ อาจจะเคยเห็นนะ หลายคนนะ <coughs> มีบ่อขนาดใหญ่มาก ใหญ่ เป็นรูปฟรีฟอร์มอะไรเงี้ย สัก 20-30 ตารางเมตรสวยๆเลยนะทำสวยๆเลยอันนี้พูดถึงบ่อที่ไม่มีระบบกรองหรือทำอะไรไม่เป็นนะก็ทำอย่างเงี้ย ก่อกั้นเทปูนตกแต่งข้างนอกมีหินมีน้ำตกสวยๆธรรมชาติเยอะมีต้นไม้ประดับ แต่ มีถังสีฟ้าที่ทำมาจากถังขยะใบเล็กๆใบนึง ซื้อตามตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างในก็เอาถุงหินถุงอะไรไปเข้าไปใส่เคยเห็นใช่ไหม น่าเสียดายมากที่สุดเลยแบบเนี้ยคือก็เข้าใจนะว่าหลายคนก็ไม่เคยรู้ว่าบ่อปลามันต้องมีอะไรแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร แล้วจะเชื่อได้แค่ไหนอะไรเงี้ยก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าในฐานะที่เรารู้เรื่องนี้เป็น อย่างดีแล้วก็เห็นแบบนี้ก็น่าแต่เสียดายเพราะว่าบ่อดีๆการตกแต่งสวยงามเนี่ยแต่ว่าไม่มีระบบกรองที่ถูกต้องอ่ะ เราก็ <coughs> บ่อนั้นไม่ได้น้ำสะอาดแน่นอนปลาก็จะลงเข้าไปเท่าไหร่ก็จะตายหมดแหละครับน้ำก็จะดำเขียว ก็จะกลุ้มใจว่า ถังใบนั้นก็ซื้อมาแล้วนี่พ่อค้าขายก็แนะนำมาแล้วต้องมีแบบนี้นี้ แต่ว่าเห็นไหมเพราะว่าระบบมันไม่ถูกต้องมันไม่เพียงพอต่อการจัดการน้ำที่มีปลาอยู่นั้นแล้วก็จำนวนปลาในการเลี้ยงบางคนก็ยังไม่รู้ว่าบ่อเราอ่ะมันควรจะเลี้ยงกี่ตัวก็ซื้อชอบซื้อใส่ชอบซื้อใส่ไปเดินตลาดนัดเจอซื้อมาใส่อีกเรื่อยๆ จนเต็มไปหมดเลย หลายเป็นร้อยๆตัวอะไรเงี้ยตัวเล็กๆอะไรเงี้ย นั่นแหละ คือระบบกรองมีเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่หรอกครับอันนี้ก็เราก็ต้อง รู้ให้มัน เยอะนิดนึงว่าบ่อมันควรจะมีปลากี่ตัวและวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องต้องให้อาหาร เท่าไหร่ประเภทไหนความถี่ห่างอะไรเงี้ยก็ ให้ ถูกต้องกับบ่อนะ ถ้าบ่อดีระบบดีจำนวนปลาถูกต้องให้อาหารอย่างดี จุลินทรีย์และธาตุเติมเป็นประจำรับรองน้ำใสเลี้ยงปลามีความสุขแล้วก็ไม่เสียเวลาเสาร์อาทิตย์ในการมันล้างกองแบบยกใหญ่ขนาดแท้ <laughs> ขนาดหนักอะไร นะ ก็อยากให้เลี้ยงปลากันมีความสุขนะครับเพราะว่าเวลาปลา อยู่ในน้ำในบ่อที่มีความใสมันเป็นบรรยากาศที่ดีเอื้อต่อสุขภาพจิตของเจ้าของบ้านมากครับมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตใจให้มีความสุขสบายใจแล้วเวลาไป มันจะทำให้เรา ทำงานทำการได้ดีแล้วมันก็เป็นส่งผลต่อเงินไหลเข้าบ้านก็เหมือนที่ คนที่พูดในหลักการว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วรวย มันไม่ใช่ว่า ปลาทำให้เราถูกหวยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> มันทำให้เรา สมองสดชื่นดูปลามีความสุขพอร่างกายมีความสุขสมองเคลียร์โล่งๆ happy เนี่ยมันก็ทำมาหากินอะไรก็จะ ถูกต้องไปหมดทำอะไรก็ไม่ค่อยพลาดเพราะว่า เมื่อสมองดีจิตใจอารมณ์ดีแล้วไม่มองอะไรขุ่นมัวมันก็อาจจะ ส่งผลทางอ้อมนะครับทางอ้อมทำให้เราก็ทำอะไรได้ดีขึ้นเงินก็ไหลเข้าบ้านได้ดีขึ้น มันก็อย่างนี้แหละมันจะเป็นเรื่อง เกื้อหนุนกันเป็นโดยทางธรรมชาติเพราะบางทีมันไปคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ฝรั่งเขาสอนให้เราคิดแบบวิทยาศาสตร์มากไปบางทีไม่รู้หรอกบางทีเขาไม่ฉลาดขนาดนั้นแต่ว่านี่เป็นเรื่องหลักการธรรมชาติถ้าเรามีความสบายใจดีมันก็จะทำให้เกิดแบบนั้นขึ้นได้ครับ พูดมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ เอาเป็นว่าฝากเรื่อง ระบบกรองกายภาพไว้นะครับ ถ้า ตัดสินใจหรือว่าเลือกใช้ของได้ดีจะทำให้การเลี้ยงปลามีความสุขขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้บ่อปลาสวยๆน้ำใสๆไว้อวดเพื่อนได้นะครับขอบคุณครับไว้พบกันไลฟ์หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ